บ่อนที่นุชอยู่นี่คือปลอดภัยแฮงเนาะนี่เห็นบ่ขนาดนุชนั่งกินข้าวอยู่และโทรศัพท์ที่นุชวางไว้แบบนี้เนาะก็อยู่ใกล้ริมถนนก็มีคนย่างกายไปกายมาแน่แต่ก็บ่มีผู้ใดที่ว่ามาดึงมามาอ่าคือแนวเราเห็นตามข่าวหั้นนะมันบ่สบายดีสบายดีนุชชี่สาวลาวเด้อน้องกะเป็นคนลาวที่ว่าเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มานั่งกินข้าวเป็นตลาดกลางคืนอ่าเป็นตลาดที่ว่าเปิดดึกเนาะอยู่นี่เปิดดึกถึงตีสองตีสามตีสี่เลยก็คือสี่โมงเช้าทางบ้านเฮานั่นเองเนาะทุกคนอ่าอ้ายคนไทยถามว่ามีความรู้สึกจั่งใดเวลาเข้ามาอยู่ในไทยเนาะก็เอ่อความรู้สึกของน้องนี่ก็คือตื่นเต้นแล้วก็อ่ารู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจเนาะเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ว่าเป็นเมืองที่บ่หลับใหลแล้วก็หม้องที่นุชอยู่นี่เป็นประเทศอ่าเป็นเมืองกลางคืนเนาะเป็นเมืองกลางคืนที่ว่าบ่เคยหลับใหลเลยเนี่ยอาหารอาหารก็จะเปิดฮอดเช้าเลยอยากกินข้าวตอนใดก็มากินได้เนาะแล้วก็สองเลยก็คือเป็นเมืองที่ว่าปลอดภัยเนาะทุกคนรู้สึกว่าปลอดภัยแล้วก็อ่าบ่มีโจรบ่มีขี้ลักมักจกอาจจะมีแหละอาจจะมีแต่ว่ามีบางบ่อนเนาะแต่ว่าบ่อนที่นุชอยู่นี่คือปลอดภัยแฮงเนาะนี่เห็นบ่ขนาดนุชนั่งกินข้าวอยู่และโทรศัพท์ที่นุชวางไว้แบบนี้เนาะก็อยู่ใกล้ริมถนนก็มีคนย่างกายไปกายมาแน่แต่ก็บ่มีผู้ใดที่ว่ามาดึงมามาอ่าคือแนวเราเห็นตามข่าวหั้นนะมันบ่ได้เป็นตาย้านประมาณนั้นเนาะทุกคนก็คือเห็นบ่ปลอดภัยแล้วก็สะดวกสบายอยากกินหยังก็ได้กินเนาะเออ
อันเนี้ยมันจะห้าห้าทุ่มกว่าแล้ว ถ้าเป็นที่ลาวเนี่ยป่านเนี้ยทำอะไรอยู่
โอ้ถ้าเป็นที่ลาวนี่ตอนนี้นอนแล้วอ้ายตอนนี้นี่อ่าตอนนี้ประมาณนี่เห็นบ่สิบเอ็ดโมงสิฮอดสิบสองโมงกลางคืนแล้วแต่ว่าน้องก็ยังออกมากินข้าวเนาะก็เป็นประเทศที่ว่าอ่ามีของกินตลอดเวลาว่าซั่นซะอยากกินอิหยังก็ได้กินเนาะแล้วก็อาหารบ่แพงอีกร้านนี้ก็เป็นร้านที่ว่าบ้านๆแต่ว่ารสชาติแซ่บเนาะถึกรสชาติถูกใจมากินต้มหมี่เด้อเราน่ะ
ต่างกับที่ไทยไหม
<chuckles> เห็นบ่มียังมีรส
แล้วการการมาอยู่ไทยเนี่ยมีปัญหาเรื่องอาหารการกินไหมใหม่ๆหมายถึงรสชาติอย่างเงี้ยเพราะว่าอยู่ลาวเนี่ยน่าจะเป็นรสชาติในแบบฉบับของลาวพอย้ายมาไทยเนี่ยมันก็จะเป็นรสชาติแบบไทยๆไงจะมีปัญหาเรื่องของการกินปะ
แม่นๆ เอ่อเนี่ยการกินเนี่ยเราก็กินแบบนี้เนาะการกินนี่ก็คือถามว่ามีปัญหาบ่ก็คือช่วงที่มาแรกๆนี่เลยก็อาจจะมีปัญหานิดหนึ่งเนาะแต่ว่าพออยู่ไปโดนๆแล้วรู้สึกว่ารสชาติของอาหารไทยก็คล้ายอาหารลาวเด้อคล้ายอาหารลาวญ้อนหยังเพราะว่าตำก็คล้ายเนาะข้าวผัดข้าวเพิดอิหยังก็คล้ายผัดกะเพราก็คล้ายก็เลยแบบมันมีอาหารที่ว่าคล้ายๆกันหั้นแต่รสชาติอาจจะแตกต่างกันออกไปเนาะแต่ว่าหนูว่าอาหารไทยก็แซ่บก็จนตอนนี้จนติดปากแล้วอาหารไทยแซ่บ
ชอบชอบอาหารไทยชอบอาหารอะไรมากที่สุด
ก็ อั่น ใจแท้นี่ก็ อ่า ที่บ้านนุชนี่มันบ่ค่อยมีอาหารทะเลหั้นนะ เป็นอาหารทะเลมันก็มีอยู่แต่ว่าต้องข้ามฝั่งข้ามหยังไปแล้วมันบ่ค่อยสดปานใดเนาะ อ่า มีสดก็มีอยู่แต่ราคาอาจจะแบบเราเอื้อมบ่ถึงหั้นนะ แต่อย่างเช่นที่ไทยนี่ก็คืออาหารทะเลนุชมักแรง อาหารทะเลเนาะ ก็เป็นอาหารที่ว่านุชมักอยากกินปูกินอิหยังซี้นะ อยากกินอาหารที่มันสดสดหั้นนะ อืมอืมแซ่บ
อ่ะแล้วตลอดเวลาเวลาอยู่ที่ไทยถ้าเราอยากกินอาหารพื้นบ้านของเราเงี้ยเราคิดถึงบ้านเรารู้สึกเฮ้ยฉันอยากจะกินอาหารพื้นเมืองบ้านฉันฉันจะทำยังไงฉันอยู่ไทยเนี่ย
อุ๊ย ที่ไทยนี่ อาหารลาวก็มีได๋ เป็น บ่ว่าจะเป็นตลาดที่ว่าเพิ่นขายของกินแบบลาวลาวก็มี หรือว่าร้านอาหารลาวก็มี อยู่ไทยนี่มีทุกอย่างเลย เราก็สามารถไปกินได้ หรือว่าซื้อมาแต่งกินเองที่ห้องก็ได้เลย โดย
ก็ไม่ได้ลำบากอะไร
บ่ บ่ลำบากเลย สบายสุดสุดเลยอยู่ไทยนี่
มหานครแห่งแสงนีออน
แม่น
ไม่สามารถทำอะไรสาวลาวได้
<chuckles> แม่นแม่น
ก็ถือว่า
นี่แซ่บ
ถือว่าปรับตัวได้
แม่น แล้วคนไทยก็ อ่า เป็นคนที่ว่าอัธยาศัยดี อืม เป็นคนที่ให้โอกาสคนหั้นนะ ก็เลยรู้ มาอยู่แล้วรู้สึกว่าอบอุ่นปลอดภัยเนาะ
แล้วมาอยู่ใหม่ๆเนี่ยมีโอกาสได้เจอเจอหนุ่มไทยรู้สึกยังไงบ้างหน้าตาแตกต่างจากคนลาวไหมนิสัยใจคอความรู้สึกความรู้สึกอะความรู้สึกจากลาวสู่ไทยสาวลาวอ่ะสาวลาวกับบ่าวไทย
ความรู้สึก ความรู้สึกที่ว่าได้มาเจอผู้บ่าวไทยก็ อ่า ถามว่าหน้าตาก็บ่แตกต่างกันปานใดเนาะ มันก็มีทั้งคนหน้าตาดีแล้วก็คนที่ว่าหน้าตาบ่ดีก็มีปะปนกันไป ส่วนนิสัยก็คือกัน นิสัยก็มีทั้งดีแล้วก็บ่ดีก็ปะปนกันไปเบิดเลยเนาะ แต่ว่าเท่าที่นุชมาเจอแล้วนี่ก็คือผู้บ่าวไทยเป็นผู้บ่าวที่ว่าใจดี ใจดี ใจใหญ่ อบอุ่น แล้วก็ใจสปอร์ตเนาะ เขาเอิ้นว่าบ่าวไทยนี่เป็นบ่าวที่ว่า อ่า สายเปย์หั้นน่ะ สายเปย์ โดย อันนี้ก็คือแบบ เรามากินข้าว อันนี้ก็คือจะให้อั่นผู้บ่าวไทยนี่บ่เปย์น่ะ บ่าวไทยเลี้ยงอาหารแด่เด้อ <chuckles> บ่าวไทยใจดี
ที่จะให้ฝากอะไรถึงหนุ่มๆไทยบ้างว่ารู้สึก
อ่า
ความรู้สึกสาวลาวต่อหนุ่มไทยอ่ะฝากอะไร
ฝากต่อหนุ่มไทยก็คือ อ่า สาวลาวก็พร้อม
ครับผม
โอ้ เป็นตาแซ่บ อันนี้ก็คือไก่นาทอดเกลือ
มาขั้นความรู้สึกซะงั้น
<chuckles>
<laughs> หิวเลยทีนี้
อ่าความรู้สึกความรู้สึกก็คือตอนนี้หิว <chuckles> เอ๊ยบ่แม่น <chuckles>
<laughs>
อ๋ออ่าตอนนี้เนาะความรู้สึกก็คือ เอ่ออยากอยากฝากถึงบ่าวไทยเนาะว่าสาวลาวนี่ อ่ามักบ่าวไทยแล้วก็เปิดใจเปิดโอกาสให้บ่าวไทยเด้อบ่แม่นแต่เฉพาะนุชเนาะหมายถึงว่าสาวลาวมีหลายๆคนเลยก็อยากมีแฟนเป็นคนไทยหั้นนะหมายถึงว่าบางคนเนาะก็อยากมีแฟนเป็นคนไทยแล้วก็ขอฝากถึงบ่าวไทยให้อ่ากดติดตามนุชแหน่เด้อแล้วก็มื้อนี้นุชก็จะมาฝากช่องเนาะก็คือช่อง YouTube ของนุชนี่เองฝากอ่ากดติดตามกดไลก์แล้วก็กด Subscribe ให้นุชแหน่เนาะนุชก็เป็นมือใหม่เป็นมือใหม่ว่าซั่นซะนุชก็ขอโตไปกินข้าวก่อนเด้อทุกคนตอนนี้นี่
ชื่อช่องชื่ออะไรชื่อช่อง
หิวข้าวชื่อช่องก็คือชื่อนุชชี่สาวลาวมาเฮียนไทยเนาะอ๋อลืมบอกไปว่าหนูอ่าน้องนุชเนาะน้องนุชเป็นคนที่ว่า มามาเฮียนในไทยมาเฮ็ดเฮ็ดงานในไทยแล้วก็มาเฮียนในไทยด้วย ก็ฝากติดตามนำเด้อขอตัวไปกินข้าวก่อนตอนนี้รู้สึกหิวแล้ว <laughs> โอเคบ๊ายบายสบายดี